มีคำพิพากษาของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสามที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดศรีสะเกษมีมติชี้มูลความผิดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษพร้อมพวกอีกสี่คน มีส่วนได้เสียในสัญญากับองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวจำนวน สามร้อยหกสิบห้า สัญญา ล่าสุดศาลพิพากษาจำคุกพร้อมเพิกถอนสิทธิสมัครสิทธิเลือกตั้งด้วย
เป็นกรณีที่ศาลได้ตัดสินนะครับจำคุก นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ปีนะครับ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวนะครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เป็นเรื่องของการมีส่วนได้เสียในสัญญากับองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวนะครับจำนวน สามร้อยหกสิบห้า สัญญาครับ
นายอดุลวันดีผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดศรีสะเกษแถลงข่าวคำพิพากษาเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หลังศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสามพิพากษาว่านายธนกิจดุษฎีกุลจำเลยที่หนึ่ง เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ได้ร่วมกับนายอภิวัฒน์ภักดีจำเลยที่สอง เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เข้าเป็นผู้มีส่วนได้เสียในสัญญาที่ทำกับองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน สามร้อยหกสิบห้า สัญญาจริง จึงตัดสินจำคุกเป็นเวลา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ปี พร้อมเพิกถอนสิทธิสมัคร สิทธิเลือกตั้งไม่เกิน สิบ ปี
ท่านเป็นผู้รับเหมานะฮะก็มีการตั้งห้างนะครับเพื่อที่จะรับทำงานของอบต.ทีนี้ท่านก็ได้รับก่อนก่อนที่จะลงสมัครนายกเนี่ยท่านก็ได้ลาออกจากห้างไปแล้วคือถอนถอนตัวเองออกจากห้างนะครับไปก่อนที่จะลงสมัครทีนี้พอได้รับการเลือกตั้งมานะครับ ท่านก็มาเป็นผู้บริหารเต็มตัวนะครับท่านก็เอาไอ้ห้างนี่แหละที่ตัวเองเคยเป็นเจ้าของนะฮะ เข้าเข้ามารับงานของอบต.นะครับคือเหมือนลักษณะนอมินี นะครับคือคือตัวเองชื่อออกก็จริงนะฮะแต่พฤติกรรมพฤติการต่างๆเนี่ยยังถือว่ายังเป็นเจ้าของห้างอยู่ นะครับเข้ามามีส่วนได้ส่วนเสีย กับกับสัญญาของอบต.
ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดศรีสะเกษยังเปิดเผยอีกว่าการนำโครงการมาทำสัญญากับองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวทั้งที่ผู้ประกอบการทั้งสี่รายไม่ได้จำหน่ายวัสดุก่อสร้างเครื่องใช้ไฟฟ้าวัสดุสำนักงานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตามที่ได้ขอจดทะเบียนจริงอีกทั้งไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรในการก่อสร้างและไม่ได้มีอาชีพรับเหมาก่อสร้างและในการจัดซื้อจัดจ้างตามโครงการต่างๆจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองจะให้ผู้อำนวยการกองช่างนายช่างโยธาและผู้ช่วยช่างโยธาทำการประเมินราคาโครงการก่อสร้างดังกล่าวให้อยู่ในวงเงินงบประมาณไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเพื่ออยู่ในอำนาจอนุมัติโดยวิธีตกลงราคาโดยจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองจะเป็นผู้ร่วมดำเนินการเลือกร้านทั้งสี่รายเพื่อเข้าทำสัญญากับองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวและเป็นผู้นำเงินไปจ่ายหลักประกันสัญญาด้วยตัวเองด้านนางพั่วสมภาวะรองนายกอบต.เสียวรักษาราชการแทนนายกอบต.เปิดเผยว่าเรื่องนี้เป็นเพราะประชาชนร้องเรียนให้ตรวจสอบความไม่โปร่งใสที่เกิดขึ้น
สืบเนื่องมาจากคือมีคนไปร้องบอกว่าท่านนายกท่านมีรมณีทำงานแทนท่าน แต่หน่วยงานที่อบต.เสียวของเราคือตรวจเอกสารทุกอย่างก็คือไปตามขั้นตอนก็คือไม่ว่าจะเป็นฎีกาไม่ว่าจะเป็นการรับเหมาก่อสร้างอะไรทุกอย่างไปถูกต้องไปหมด แต่มันมีคำร้องเขาก็บอกว่ามีพยานปาก แต่พยานเอกสารไม่มีค่ะ
ก็เลยขั้นตอนล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
ขั้นตอนล่าสุดตอนนี้ก็คือท่านธนกิจดุษฎีกุลท่านก็ได้หยุดปฏิบัติหน้าที่ และดิฉันเองก็ได้รักษาการแทนท่านอยู่ และณปัจจุบันณตอนนี้ก็คือยังอุทธรณ์อยู่ศาลขั้นอุทธรณ์ค่ะ
ผลคำพิพากษาของศาลคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสามทำให้อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวอำเภอเบญจรักษ์จังหวัดศรีสะเกษพร้อมกับพวกอีกสี่คนมีโทษจำคุกสูงสุด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ปีพร้อมเพิกถอนสิทธิสมัครสิทธิเลือกตั้งไม่เกินสิบปี